สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาคุยเรื่องการซื้อหวยค่ะ ซื้อหวยอย่างไรไม่ให้จน การซื้อหวยนะคะ เป็นการที่ถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ถูกหวยเนี่ย เราบางคนก็จะเสียใจ เสียเส้นเสียเอ็นไปก็มี ก็คิดในใจนะคะ ตอนซื้อน่ะ แม่มะลิซ้อนก็เคยเป็นนะคะ ตอนซื้อเนี่ยเหมือนเราจะถูกเลยอะ ไอ้เลขตัวนั้นก็ดี เลขตัวนี้ก็ดี เหมือนจะถูกเลยนะคะ แต่พอประกาศผลออกมา จิตใจห่อเหี่ยว เสียดายเงิน อ่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องเสียดายเงินนะคะ แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการซื้อหวย ซื้อหวยอย่างไรไม่ให้จน การที่จะซื้อหวยนี้อย่าเทหมดหน้าตักนะคะ เพราะว่าถ้าเราเทหมดหน้าตักเนี่ย ก็จะทำให้เรายากจนได้ เรามาคิดดูว่าเราควรที่จะซื้อหวยกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเรา หรือ ยอดค่าใช้จ่ายประจำเดือนของเรา สมมติว่าเดือนหนึ่งเราต้องจ่ายเงินใช้จ่ายในการกินอยู่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เราก็ซื้อสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอ สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาทก็คือ สามร้อย บาท ถ้าเราใช้จ่ายเดือนละ ห้าพัน อันนี้สำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะคะ ใช้จ่ายเดือนละ ห้าพัน เราก็ซื้อสัก เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้หวยออนไลน์ประมาณ สองใบ เติมเงินไปอีก สิบ บาท ก็จะได้หวย สองใบ ถ้าเราซื้อหวยแล้วทำให้ตัวเองลำบาก เราก็ต้องมาวางแผนแบบนี้ การซื้อหวยเป็นการเสี่ยงโชค แม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะ ว่าอย่าไปซื้อหวยนะ อ่า เลิกเล่นหวยนะ มันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ใช่ บางคนชอบเสี่ยงโชคก็ซื้อไป แต่ซื้อแล้วอย่าให้ตัวเองลำบาก ในขณะที่เราซื้อหวย เราก็แบ่งไปเก็บเงินด้วยก็ได้ การเก็บเงินที่ ร่วมไปกับการเสี่ยงโชคด้วยก็คือการซื้อ สลากออมสินกับสลากธกส ฉลากออมสินนี้นะคะ ซื้อง่ายมาก อย่างสลากออนไลน์เนี่ย รู้สึกว่าจะหน่วยละหนึ่งร้อยบาท อายุการซื้อก็จะมีสลากออนไลน์ออมสินหนึ่งปี สลากออนไลน์ออมสินสองปี แม่มะลิซ้อนก็ซื้อเช่นกัน เราควรที่จะแบ่งเงินมาซื้อ สลากออมสินด้วย เพราะว่าซื้อสลากออมสินเงินต้นเราไม่หาย พร้อมได้ดอกเบี้ยกลับคืนมาด้วย ถ้าเราถือครองจนครบกำหนด ถ้าถือครองไม่ครบกำหนดเราก็ไม่ได้ดอกเบี้ย แต่เราได้เงินต้นคืนทั้งหมด เป็นการเก็บเงินพร้อมไปกับการเสี่ยงโชค จะแนะนำวิธีการซื้อสลากออมสินนะคะ การซื้อสลากออมสินเนี่ยเราเดินไปที่ธนาคารออมสินเลย ไปเปิดทะเบียนซื้อสลากออมสิน ก็จะมี สำเนาบัตรประชาชน นะคะ แล้วก็ หน้าสมุดเงินฝากธนาคาร ไปให้เจ้าหน้าที่ ธนาคารออมสินทำให้ทุกสาขาเลยค่ะ พอเราไปเปิดทะเบียนไว้นะคะ เราจะซื้อแบบเป็นใบก็ได้ แบบเป็นใบนี้จำไม่ได้ว่าหน่วยละเท่าไหร่ รู้สึกว่าหน่วยละสิบบาทหรือยี่สิบบาทนี่แหละค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากก็ได้ ซื้อสลากออมสินเขาขายให้นะคะ สำหรับสลากออนไลน์เนี่ยหน่วยละหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเราต้องซื้อทางออนไลน์ นะคะ ซื้อง่ายๆ ถ้าท่านใดเล่น Facebook เป็น เล่น Instagram เป็น เล่นมือถือเป็นเนี่ย ซื้อสลากออมสินง่ายๆเลย ขายค่าเข้าขายออกได้นะคะ สลากออมสิน แต่ว่าการซื้อสลากออมสินออนไลน์เนี่ยต้องซื้อครั้งละ หนึ่งพัน เราก็เก็บเงินไว้ ในสลากออมสินก่อนนะคะ เอ้ย ประทานโทษเราเก็บเงินไว้ใน สมุด ในเงินฝากก่อน ให้ครบ หนึ่งพัน แล้วเราค่อย ใช้แอปสั่งซื้อสลากออมสิน แม่มะลิซ้อนก็ซื้อสลากออมสินนะคะ ก็ซื้อ ก็จะมีเงินวางไว้ในธนาคารออมสินประมาณหนึ่ง ไม่เยอะค่ะ ก็ซื้อไป ก็เอาเงินฝากเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยทีละสองสามร้อยนะคะ เมื่อครบพันเราก็สั่งซื้อครั้งหนึ่งหนึ่งพันบาท เราก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่เช่นกัน นะคะ แม่มะลิซ้อนไม่ได้ถอนเงินออกมานะคะ เงินในสลากออมสินก็ให้หมุนอยู่ในนั้นแหละ ถ้าถูกรางวัล บางครั้งก็สลากออมสินนี้ก็จะมีถูกรางวัลนะคะ ถูกครั้งละยี่สิบบาท สี่สิบบาท บางครั้งก็เคยถูกสูงสุด แปดร้อยบาท ครั้งหนึ่ง บางครั้งก็สองร้อยห้าสิบ บางครั้งก็สามร้อย บางครั้งก็ห้าร้อย ถ้าเราโชคดีนะคะ เรามีดวงทางด้านการเสี่ยงโชค เราก็จะได้ เป็นล้านได้สลากออมสินนะคะ ถูกสลากออมสิน รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็อยู่ระดับล้านเหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ แต่ว่า เงินทุนของเราไม่หายไปไหน นะคะ จะไปบอกว่าโอ้อย่าไปซื้อหวยนะ มันไม่ดีไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเราควบคุมการซื้อของเราให้ได้ อย่าไปซื้อเยอะ ถ้าซื้อเยอะแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนน่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรที่จะกระทำ บางคนนะคะ การเก็บเงินเนี่ย เก็บครั้งละร้อย สองร้อย ครั้งละห้าสิบบาทนะคะ ธนาคารออมสินเขาก็ยินดีรับฝากนะคะ เราไปฝากไว้ ฝากไว้แบบฝากลืม ไม่ต้องไปแตะต้องมัน แล้วก็เปิดแอปซื้อสลากออมสินซะ พอเราซื้อเราซื้อทางออนไลน์ก็ได้ แล้วเราก็ไม่ต้องเอาเงินออกมา ถ้าถูกสลากก็ให้เงินรางวัลที่ถูกสลากครั้งละเล็กละน้อยหมุนอยู่ในนั้น เงินก็จะพอกพูนขึ้นมาเอง อย่าหมิ่นเงินน้อย เราฝากเดือนละร้อยสองร้อย พอนานๆไป ก็จะเยอะขึ้นมาเอง แม้ว่า ดอกเบี้ยจะต่ำ แต่ เราก็ นำเงินตัวนี้ไปเสี่ยงโชคได้ แล้วก็ได้ต้นทุนคืน ไม่เดือดร้อนอะไร เงินตัวนี้เรา เงินที่เราเปิดไว้ซื้อสลากออมสินไว้นี่นะคะ เราอาจจะเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ เก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน เวลาครอบครัวเราเดือดร้อน แล้วเราก็เสี่ยงโชค ไปวันๆในแต่ละงวด ไม่ใช่ไปวันๆนะคะ เสี่ยงโชคในแต่ละงวด ก็จะถูกเหมือนหวยรัฐบาลเลยค่ะ เหมือนลอตเตอรี่เลย อ่ะ วันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าแอปของสลากออมสินอยู่หน้าจอโทรศัพท์ แดงแวบแวบแวบขึ้นเนี่ย มีดอกจันขึ้นน่ะ แม่มะลิซ้อนจะดีใจทันที อู้ยวันนี้ฉัน ถูกสลากออมสินอีกแล้ว ก็จะเข้าไปดู ว่าถูกเท่าไหร่ ถูกเล็กถูกน้อย ถูกสี่สิบบาท ห้าสิบบาท ก็ดีใจ เพราะว่าเป็นเงินที่เราได้มาฟรีๆ การใช้จ่ายเงิน การเสี่ยงโชค ถ้าเราทำเป็น เราควบคุมสติควบคุมอารมณ์เราให้ได้ ก็จะเป็นการเก็บเงินในตัว แม่มะลิซ้อนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากธนาคารออมสินนะคะ มาบอกมาเล่าให้ฟังเฉยๆ ว่าการเสี่ยงโชค เราเสี่ยงโชคไปกับ การเก็บเงินด้วยก็ได้ เป็นสิ่งที่ดีและเป็นมงคลแก่ชีวิตของเรา ให้ลองไปปฏิบัติดู เงินลองมีเงินฝากในธนาคารนะคะ มีแค่ สองพัน สามพัน เราก็ภูมิใจ ว่าตัวเราเนี่ย มีเงินเก็บ เวลาเราทุกคนย่อมมีหนี้สินนะคะ แม่มะลิซ้อนปฏิเสธว่าไม่ตัวเองไม่มีหนี้สิน แม่มะลิซ้อนก็มีหนี้สิน แต่เราบริหารหนี้สินให้ได้ บริหารหนี้ให้ได้ ก่อนที่จะไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ เราแบ่ง ไปมาจ่ายให้กับตัวเราบ้าง นะคะ แบ่งจ่ายให้กับตัวเรา มันก็เหมือนจ่ายให้กับเจ้าหนี้ ถ้าจ่ายให้กับตัวเรา เราเก็บสำรองไว้ใช้จ่ายในอนาคตเนี่ย มันก็เหมือนจ่ายให้เจ้าหนี้นั่นแหละ เพราะอะไรรู้ไหม พอเราจ่ายแล้ว เราก็ไม่ต้องเอามันออกมา จะเอาออกมาทำไมนะคะ เงินร้อยสองร้อยที่เราเก็บไว้ อาจจะเก็บเดือนละร้อยก็ได้ เดือนละร้อยปีหนึ่งก็ได้ตั้งหนึ่งพันสองร้อย เผื่อเราฟุกเราโชคดีเราถูกสลากออมสิน เราก็ได้เพิ่มพูนเข้ามา แล้วเงินตัวนั้นเราก็ไม่ต้องนำออกมา เราก็หมุนเสี่ยงโชคในนั้นแหละ ซื้อในแต่ละงวด ครบสองปีเขาก็จะตีเงินคืนให้เรา หรือว่าถ้าเป็นสลากออมสินอายุหนึ่งปี เขาก็จะตีเงินเข้าบัญชีให้เรา เราไม่ต้องเดินไปธนาคารเลย เพียงแต่ว่าเราฝากเงินเนี่ย เราก็ไปฝากธนาคารออมสิน ไปฝากที่สาขา หรือว่าเราไม่อยากไปฝากที่ธนาคาร เราฝากใน ตู้เงินฝากก็ได้ ตู้เงินฝากธนาคารก็มี นะคะ เป็นวิธีการซื้อสลากออมสิน เป็นวิธีการซื้อหวยแบบฉลาด การซื้อหวยก็ไม่ต้องเลือกซื้อถ้าชอบนะคะ แต่แบ่งมาซื้อสลากออมสินหรือว่าสลากธกสบ้าง เพราะว่าถ้าเราไม่ถูกเงินของเราก็ยังอยู่ ถ้าเราถูกเงินในธนาคารของเราก็จะเบิ้ลขึ้นมา ครอบครัวก็จะไม่เดือดร้อน แล้วก็จะมีเงินเก็บนะคะ เงินเก็บเพียงนิดหน่อยก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา สำหรับแม่มะลิซ้อนแล้วนะคะ ได้เก็บเดือนละร้อยสองร้อยก็ไม่เคยหมิ่นเงินน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย ไอ้เงินจำนวนน้อยๆนี่แหละ จะทำให้เรามีกินมีใช้ในอนาคต ให้เก็บนะคะ เดือนละร้อยสองร้อยก็ยังดี อย่างถ้าไม่มีเลยสักเดือนละห้าสิบบาทก็ยังดี ก่อนที่จะแบ่งจ่ายให้เจ้าหนี้ เราต้องแบ่งให้ตัวเราก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าสิ้นเดือนมาอ่ะใช้จ่ายหมด จ่ายให้เจ้าหนี้หมด แล้วตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ชีวิตจะมีค่าอะไร ส่วนมากนะคะ คนเราอ่ะจะหมิ่นเงินน้อย อุ้ย ฝากเดือนละร้อยสองร้อยมันจะไปรวยอะไร ฉันอยากรวย ไอ้คำว่ารวยเนี่ย เอามาเพื่ออะไรนะคะ คนเราก็กินแค่อิ่ม ข้าวจานหนึ่งมื้อหนึ่งเราก็อิ่มแล้ว สามมื้อข้าวสามจาน น้ำสามขวด น้ำสองขวดเราก็อิ่มแล้ว ไม่ต้องไปคิดมาก เรามีเงินฝากสองสามพันอยู่ในธนาคาร เราก็ถือว่าเรารวยแล้วนะคะ ฝากให้เก็บไปคิดค่ะ